Follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
สวัสดีครับทุกคนครับ ผมเชื่อว่าน่าจะเกือบทุกคนนะครับ น่าจะทราบข่าวการจากไปของปู่ลอ Denis Law ราชาสตั๊ดเหินหาวแล้วนะครับ เมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมานะครับผม แต่วันนี้นะครับบางคนอาจจะตกใจนะครับว่าเออแจกปู่ลอหรือเปล่า เพราะว่ามีข้อความเด้งขึ้นมาในเกมนะครับ นี่ฮะข้อความนี้เลยนะครับ ข้อความนี้หมายถึงอะไรนะครับอ่ะแปลตรงๆตัวเลยแล้วกันนะครับผมเกี่ยวกับการจากไปของ Denis Law ครับเรารู้สึกเสียใจอย่างยิ่งที่ได้ทราบทราบข่าวการจากไปของ Denis Law เราขอยกย่องความสำเร็จอันโดดเด่นของราชาอีกครั้งหนึ่ง ผู้ที่เป็นที่รักของแฟนๆทั่วโลกมากมาย เราขอแสดงความเสียใจอย่างจริงใจต่อเพื่อนและครอบครัวของเขาในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ มีแค่นี้ครับ ข้อความมีแค่นี้นะฮะ ก็เป็นข้อความแสดงความเสียใจนะครับผมที่ส่งตรงไป เพราะว่าเขาก็คือหนึ่งในนักเตะสำคัญของเกม eFootball เหมือนกันนะครับ เป็นตำนานมาอย่างยาวนานมากนะครับ ตั้งแต่ภาค PES แล้วนะครับ แต่จริงๆเนี่ยเรื่องแสดงความเสียใจของพี่โคเนี่ยต้องปรบมือให้นะครับ ไม่ใช่แค่นักเตะที่มีชื่อเสียงหรือตำนานอย่าง Denis Law นะครับผม ถึงแม้จะเป็นนักเตะที่เป็นการ์ดระดับหนึ่งดาวสองดาวนะครับ ถ้าเกิดมีการจากไปแบบนี้เนี่ยพี่โคแกก็มักจะออกมาแสดงความเสียใจแบบนี้นะครับอยู่เป็นประจำนะครับ บางคนอาจจะไม่ได้สังเกตนะครับ เพราะว่าบางบางข่าวมันคือมันเป็นบางบางตัวเนี่ยจะเป็นนักเตะที่อาจจะไม่ค่อยมีชื่อเสียงเท่าไหร่นักนะครับผมนะก็เป็นเรื่องปกติที่พี่โคขอแสดงความเสียใจนะครับ ทีนี้สิ่งที่ตามมาก็คือว่าเออถ้าเกิดมีโอกาสพิเศษแบบนี้เนี่ยพี่โคจะแจก Denis Law หรือเปล่า จะเอาร่างเก่าที่มีในเกมมาแจกหรือเปล่า หรือว่าจะทำร่างใหม่เป็นร่างพิเศษนะครับแล้วในอดีตเนี่ยนักเตะที่เคยเสียชีวิตไปเนี่ยพี่โคเคยแจกหรือเปล่า เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาย้อนความหลังให้รับชมกันทั้งหมดเลยนะครับผมนักเตะตำนานในอดีตที่เสียชีวิตไปนะครับผมที่มีในเกมนะก็จะมีโยฮันครัฟนะครับเดียโก้มาราโดน่าฟรานซ์เบคเคนบาวเออร์และล่าสุดปู่ลอ Denis Law นะครับนี่ผมเข้ามา ไอ ดี นี้เนี่ยผมนึกถึงเลยนะครับเพราะว่ามันเป็น ไอ ดี ที่ผมสุ่มได้ Denis Law ไว้นะครับผมเป็น ไอ ดี ไก่นะฮะคือยังไม่ได้เล่นต่อเลยนะครับคือสุ่มได้ตอนแรกคิดว่าจะทำทำเส้นทางการเดินทางของ ไอ ดี ไก่ Denis Law ร่างใหม่ร่างนี้นะแต่ว่าก็ยังไม่ได้ทำเพิ่มก็กะว่าเอาไว้เปิดตัวอื่นเพิ่มไปเรื่อยๆถ้าเกิดว่าได้ตัวอื่นเพิ่มเนี่ยก็อาจจะมาปั้นนะครับผมเนาะก็เลยนึกขึ้นได้พอดีนะครับว่าเออถ้าเกิดว่าปู่แกจากไปแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นเกียรติแกเอา ไอ ดี นี้มาเล่นดีไหมผมก็ยังคิดอยู่เหมือนกันนะครับว่าเป็นเส้นทางอำลาของ Denis Law อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับมันจะได้เล่นแล้วมีกำลังใจอะไรเงี้ยนะเพราะว่าจริงๆอะผมก็มี Denis Law อีกอีก ไอ ดี หนึ่งที่ที่เป็นแบบทำ full แมนยูอะไรไว้เนี่ยผมก็เลยไม่ค่อยได้เล่น ไอ ดี นี้แต่ว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันว่าจะปั้น ไอ ดี นี้เป็นแบบว่าเส้นทางอำลาหรือเปล่าหรือยังไงนะครับลองแสดงความคิดเห็นกันหน่อยนะครับไม่รู้เล่นไหวหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนักเตะระดับตำนานที่เสียชีวิตในเกมนะครับผมตั้งแต่โยฮันครัฟเลยมาราโดน่าฟรานซ์เบคเคนบาวเออร์สามท่านนี้ สาม คนนี้นะครับผมมีกิจกรรมอะไรแจกหรือเปล่าครับแล้วปู่ลอ Denis Law ของเราตอนนี้เนี่ยพี่โคจะว่ายังไงดีไปไล่ดูกันครับเรามาเริ่มต้นกันที่ขออนุญาตย้อนนิดนึงนะครับผมโยฮันครัฟนะครับผมโยฮันครัฟเนี่ยเสียชีวิตไปตั้งแต่ปี สองพันสิบหก นะครับคือเสียชีวิตไปตั้งแต่ eFootball เออไม่ใช่ PES จะมีเวอร์ชัน mobile นะครับ PES มีเวอร์ชัน mobile เนี่ยตอน PES สองพันสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นก็เสียชีวิตไปก่อนที่จะมีเวอร์ชัน mobile นะครับผมไม่แน่ใจนะครับว่าตอนนั้นเป็นเวอร์ชันคอนโซล Steam พี ซี อยู่เนี่ยมีมีแจกหรือเปล่านะครับใครเล่นทันเอ่อ PES สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด ก็ว่ามีกิจกรรมอะไรแจกหรือเปล่าในตอนนั้นนะครับผมแต่ถ้าดูร่างที่ผ่านมาของโยฮันครัฟนะครับถ้าเอาแค่ซีรีส์ eFootball เนี่ยก็มันเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีระดับสเกลค่าพลังสูงนะครับผมก็ยังไม่เคยเห็นร่างแจกเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมไหนของโยฮันครัฟเนาะก็ไม่มีนะสำหรับโยฮันครัฟนะครับตำนานคนต่อมาที่เสียชีวิตนะครับเราไล่กันตามลำดับแล้วกันนะครับเดียโก้มาราโดน่าครับเดียโก้มาราโดน่าเนี่ยเสียชีวิตด้วยวัยหกสิบปีนะครับผมในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมปี สองพันยี่สิบ ก็ สี่ ปีที่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวดังเลยนะครับผมจริงๆก็ดังหมดแหละ <laughs> นักเตะระดับนี้นะแล้ว สอง ปีต่อมาก็เปเล่ก็เสียชีวิตนะครับแต่เปเล่ไม่มีในเกมอยู่แล้วมาราโดน่าเนี่ยถ้าย้อนไปเนี่ยตอนนั้นมันจะเป็นภาค PES นะครับผมอ่ะเคยทำคลิปรวมไฮไลท์และความรู้สึกจากพวกเรานะครับถึงเดียโก้มาราโดน่านะครับผมที่ได้รวบรวมจังหวะการทำประตูในเกมตอนนั้นก็จะเป็นภาค PES นะฮะสองพันยี่สิบหรือสองพันยี่สิบเอ็ดนะสองพันยี่สิบเอ็ดเนาะเนี่ยครับก็ให้ทุกคนเนี่ยได้ส่งคลิปกันเข้ามานะครับผมการทำประตูในจังหวะต่างๆของ Iconic Moment ตอนนั้นเป็นไอคอนของเดียโก้มาราโดน่านะครับแล้วก็มีการส่งข้อความนะครับผมร่วมแสดงความอาลัยนะครับให้กับเสือเตี้ยเนี่ยนะก็จะมีทุกคนส่งคลิปกันมาเยอะมากนะครับส่งคลิปกันเข้ามาแล้วก็มีข้อความมาบอกด้วยนะครับเสียใจครับมันเร็วไปแต่เขาก็ไปเตะฟุตบอลบนสวรรค์แล้วอะไรประมาณเนี่ยนะฮะก็ตอนนั้นก็ถือว่าเป็นความรู้สึกที่ตื้นตันจริงๆนะครับที่ทุกคนก็เห็นความสำคัญของตำนานแล้วก็ได้เอาคลิปที่ตัวเองเล่นตำนานที่เสียชีวิตไปพร้อมกับความรู้สึกเนี่ยมาบ่งบอกต่อกันไปนะครับผมก็ส่งกันมาเยอะมากนะครับดีไม่ดีเอออาจจะทำแบบนี้อีกรอบหนึ่งดีไหมสำหรับปูรอนะก็น่าสนใจดีเหมือนกันนะแต่ในตอนนั้นเนี่ยก็เหมือนกับตอนนี้แหละครับคือทุกคนก็หวังว่าพี่โคจะแจกมาราโดน่าให้เราด้วยนะครับผมแต่จนแล้วจนรอดนะครับหลังจากการเสียชีวิตของมาราโดน่าเนี่ยก็ไม่มีตัวแจกนะครับไม่มีแจกจากการเสียชีวิตอ่ะเข้าใจปะถ้าตัวแจกของมาราโดน่าเนี่ยก็จะมีการ์ดเดียวเลยนะครับก็คือย้อนกลับไปใน PES สองพันยี่สิบ เลยนะครับผมมาราโดน่าเป็นการ์ด Iconic Moment คนแรกในเกมนะครับหลังจากที่เปลี่ยนภาคเป็น PES สองพันยี่สิบ นะครับแจกก่อนที่มาราโดน่าจะเสียชีวิตเนี่ยก็จะแจกการ์ด Iconic Moment นะการ์ดชมพูการ์ดนี้นะครับผมได้รับกันทุกคนนะน่าจะยังจำกันได้ถ้าเกิดใครเล่นทันนะครับการ์ดนี้เนี่ยแจกทุกคนเลยได้ฟรีเลยนะครับผมเพราะว่าถือว่าเป็นการ์ดตำนานที่เป็น Iconic Moment การ์ดชมพูการ์ดแรกของเกม PES อะนะแจกทุกคนนะครับแต่แจกก่อนที่เขาจะเสียชีวิตนะเพราะฉะนั้นจะไม่เกี่ยวกับการเสียชีวิตนะครับเพราะหลังจากเหตุการณ์เสียชีวิตไป ผ่านไป หนึ่ง ปีก็แล้ว สอง ปีก็แล้ว สาม ปีก็แล้ว ก็ยังไม่มีการ์ดแจกของมาราโดน่านะครับผมเนาะถ้าเอาจากหลักหลังจากการเสียชีวิตนะครับถ้าเอาเฉพาะการ์ดแจกหรือว่าการ์ดฟรีเนี่ยก็จะมีเดียโก้มาราโดน่านะครับผมใน eFootball สองพันยี่สิบสี่ นะครับการ์ดนี้นะฮะจะเป็นการ์ดที่อยู่ในกิจกรรม Daily Game ครับผมการ์ดนี้นะจะก็เป็นมันเป็นตัวฟรีแต่ไม่เชิงแจกนะครับเพราะว่าต้องไปเล่น Daily Game ไปยิงจุดโทษนะฮะการ์ดฟรีแต่ไม่ใช่สาเหตุจากการเสียชีวิตอ่ะคือมันผ่านมา สามสี่ ปีแล้วครับผมถึงจะมีแจกอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้คือเดียโก้มาราโดน่านะครับตำนานคนต่อมาที่เสียชีวิตนะในลำดับถัดมานะครับก็คือเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะครับผมฟรานซ์เบคเคนบาวเออร์นะครับเสียชีวิตด้วยวัย เจ็ดสิบแปด ปีในวันที่ เจ็ด มกราคม ปี สองพันยี่สิบสี่ ก็เพิ่งจะครบรอบ หนึ่ง ปีการเสียชีวิตของสุดยอดตำนานตัวลิเบโรนะครับผมแต่เอาจริงๆนะครับผมในตอนที่หลังเขาจากเขาเสียชีวิตเนี่ยก็มีข้อความแสดงความเสียใจเหมือนกับตอนที่ Denis Law เสียชีวิตเหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้มีตัวแจกนะครับตัวแจกของฟรานซ์เบคเคนบาวเออร์ที่เราเล่นกันอยู่นี้เนี่ยตัว Epic นะครับก็จะเป็นตัวที่ได้จากกิจกรรม Daily Game อ่ะไม่ไม่ใช่ Daily Game เป็นกิจกรรมเรียกว่าอะไรอ่ะ Epic ฟรานซ์เบคเคนบาวเออร์แล้วในนั้นอ่ะก็จะมีการ์ดชมพูที่ติดพ่วงมาด้วยเพื่อให้หวนรำลึกถึง Iconic Moment หรือเปล่า <laughs> ที่มีเดวิสนะครับผมแรดฟอร์ดและก็ลูก้าโมดริชการ์ดชมพูตรงนี้นะพ่วงมาเนี่ยอยู่ในกิจกรรมนี้นะครับแล้วก็เปิดฟรีกันไล่เปิดกันในแพ็คก็จะมี ห้าสิบ ตัวนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงว่าใครจะได้แต่ว่าจำได้กันหรือเปล่าครับที่เราเปิดแล้วก็ repack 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 อ่ะบางคนมีเบคเคนบาวเออร์กันคนละ สอง ตัว สาม ตัวในหนึ่ง ไอ ดี เพราะว่าก็เอาไปอัพแบ็กบ้างเอาไปอัพเซนเตอร์ไปอัพกลางรับบ้างนะครับผมก็ถือว่าเป็นกิจกรรมแจกตัวหลังจากที่เขาเสียชีวิต หรือเป็นกิจกรรมที่ให้ให้เกียรติเขาหลังจากเขาเสียชีวิตหรือเปล่า ต้องดูไทม์ไลน์ครับเบคเคนบาวเออร์เสียชีวิตเดือนมกราคมนะครับแต่กิจกรรมแพ็คนี้เนี่ยมาช่วงเดือนมีนาคมนะครับก็ สอง เดือนหลังจากที่เบคเคนบาวเออร์เสียชีวิตไปนะครับก็อาจจะคิดได้ว่าเออมันน่าจะเป็นกิจกรรมที่พี่โคทำขึ้นมาเพื่อเป็นเกียรติกับตำนานเหมือนกัน ก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่ามันห่างกันแค่ สอง เดือนนะครับแล้วก็พระเอกในแพ็คก็เป็นเบคเคนบาวเออร์ด้วยนะครับถึงแม้ว่าคำอธิบายรายละเอียดในอีเวนต์นี้เนี่ยไม่ได้บอกชัดเจนนะครับว่าเป็นกิจกรรมที่แจกจากการเสียชีวิตนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นเกียรติเพราะว่าชื่อแพ็คก็จะเป็น Epic เบคเคนบาวเออร์ไปเลยเนี่ยก็ถ้าตามบริบทแล้วก็น่าจะใช่น่าจะเกี่ยวข้องกันเหมือนกันนะครับว่านี่เป็นกิจกรรมที่เพื่อรำลึกถึงฟรานซ์เบคเคนบาวเออร์ที่เพิ่งจะเสียชีวิตไป สอง เดือนก่อนนั่นเองนะครับและต่อมาล่าสุดครับผมราชาสตั๊ดเถินหาว Denis Law นะครับผมปูรอคือนักเตะที่มีอายุมากที่สุดในเกม eFootball ที่ถ้านับเป็นการ์ดนะเขาเสียชีวิตด้วยวัย แปดสิบสี่ ปีในเกมเนี่ยทุกการ์ดทุกเวอร์ชั่นไม่มีนักเตะคนไหนที่มีอายุปัจจุบันเนี่ยถึง แปดสิบสี่ ปี ถ้า สมมตินะสมมติสมมติโยฮันครัฟยังไม่เสียชีวิตนะครับผมโยฮันครัฟเกิดปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด นะฮะปีนี้ปี สองพันยี่สิบห้า ถ้าสมมติโยฮันครัฟยังไม่เสียชีวิตอ่ะปัจจุบันโยฮันครัฟจะมีอายุ เจ็ดสิบแปด ปี ก็ยังน้อยกว่า Denis Law ด้วยซ้ำเสียชีวิตไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมานี่เองนะครับสี่วันก่อนนี่เองนะครับผมแต่พี่โคก็เพิ่งจะมีข้อความโพสต์แสดงความเสียใจเมื่อวันนี้นะใช่ไหมแล้วทีนี้เราก็มาคิดกันว่าเออในกรณีของ Denis Law เนี่ยพี่โคจะทำกิจกรรมอะไรบางอย่างเหมือนกับตอนที่เป็นเบคเคนบาวเออร์หรือเปล่านะครับอ่ะมันก็น่าคิดเหมือนกันนะครับโยฮันครัฟเสียชีวิตก่อนจะมี Mobile นะครับผมก็จะมี PES Mobile นะฮะมาราโดน่าเสียชีวิตแต่ไม่มีกิจกรรมอะไรแจกเลยเบคเคนบาวเออร์ก็มีกิจกรรมแจกเหมือนกันนะครับที่มี ห้าสิบ ตัวในแพ็คแล้วก็เปิดกันรัวๆกันไปนะครับแล้วก็ล่าสุด Denis Law ถ้าถามผมนะครับผมก็คิดว่าก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับที่จะจัดกิจกรรมบางอย่างนะครับผมเพื่อรำลึกถึง Denis Law แต่เราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นในรูปแบบไหนจะคล้ายๆกับตอนที่ทำเบคเคนบาวเออร์ให้หรือเปล่านะครับก็ไปเล่นกิจกรรมไปเล่น Objective ภารกิจไปเคลียร์นู่นเคลียร์นี่เคลียร์นั่นแล้วก็เอาจำนวน chance deal มาสุ่มแล้วก็ถ้าถ้าสมมุติว่าเหมือนกับตอนที่เป็นเบคเคนบาวเออร์มันก็จะมีการ์ดชมพูติดมาด้วยเพื่อให้รำลึกถึงการ์ดชมพู Iconic Moment เก่าๆนะแถมมาในการ์ดนั้นด้วยนะก็น่าคิดเหมือนกันนะครับหรืออาจจะเป็นกิจกรรมในรูปแบบอื่นนะครับอาจจะแจกตรงๆเลยไหมทำการ์ดเวอร์ชันพิเศษขึ้นมานะครับแต่เป็น Epic หนึ่ง boost นะครับก็แจกเลยตรงๆไหมก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับอันนี้คือก็บอกตรงว่าผมรวบรวมข้อมูลให้แบบนี้เนี่ยคุณน่าจะคิดเองได้แล้วนะครับว่าไม่มีใครรู้ล่วงหน้าว่าพี่โคจะทำกิจกรรมอะไรแจกหรือไม่มันเอาทฤษฎีเก่าๆมาได้บ้างนะครับผมแต่เราก็ไม่สามารถที่จะฟันธงได้นะครับว่าพี่โคจะแจกแต่ถึงแม้จะแจกผมก็คิดว่าคงไม่แจกเร็วๆนี้แหละนะอย่างเบคเคนบาวเออร์เนี่ยก็แจกมีกิจกรรมมีกิจกรรมหลังจากนั้นสองเดือนแล้วก็ไม่ได้บอกชัดเจนด้วยว่าเป็นกิจกรรมจากการสูญเสียของเบคเคนบาวเออร์ไปนะครับแต่มันก็ถือว่าเป็นวาระที่ดีนะครับผมในการที่จะให้แฟนๆได้รำลึกนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่เคยมีการ์ด Denis Law เนี่ยเออมีได้ลองเล่นเขาบ้างนะครับเพื่อรำลึกถึงเขานะผมว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ดีแหละถ้าจะแจกก็อย่าอย่ารอถึงสองเดือนสามเดือนเลยนะครับพี่โคนะสัปดาห์หน้าเนี่ยเอาอะไรมาสักอย่างหนึ่งแจกปู่ลอไปเลยก็ได้นะครับอาจจะเป็นการ์ดเก่าๆนะเอาเนี่ยเอาตัว Legendary เก่าๆมาให้แลกในเนี่ยการ์ดชมพูอ่ะไอ้ Legendary ที่เอามาให้แลกใน eFootball Point ก็ได้นะจริงๆไม่น่าเกลียดนะ ห้าพัน Point ผมว่ามีก็มีหลายคนแลกเก็บไว้เป็นที่ระลึกเหมือนกันนะครับหรือจะเอาไอ้ล่างขวามือเนี่ยนะล่างขวามือเนี่ยก็จะเป็น Epic ที่ไม่มี booster เอามาให้แลกหรืออย่างน้อยๆอ่ะล่างหนึ่ง boost เนี่ยล่างหนึ่ง boost เนี่ยก็เอามาให้แลก ห้าพัน point ก็ไม่น่าเกลียดนะครับผมว่าในทางใดทางหนึ่งก็ได้อ่ะหรือถ้าจะให้เด่นไปเลยก็เอาสอง boost ล่าสุดเลยไหม <laughs> ใจป้ำหรือสร้างการ์ดใหม่ไปเลยนะครับมันก็เป็นไปได้หมดนะครับผมเพราะฉะนั้นคุณก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันดูนะครับว่าคิดส่วนตัวคิดว่าจะแจกหรือเปล่าและแจกมาในรูปแบบไหนนั่นเองนะครับรวมถึงถ้าเป็นไปได้เอาเป็นว่าผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับเพื่อให้ทุกท่านได้ส่งไฮไลท์คลิปการทำประตูของ Denis Law ในเกม eFootball ไม่ว่าจะเป็นร่างไหนเวอร์ชั่นไหนก็ตามนะครับแล้วก็เขียนข้อความเพื่อไว้อาลัย หรือข้อความบางอย่างเกี่ยวกับ Denis Law เหมือนตอนที่ผมทำกับเดียโก้มาราโดน่าที่ทุกคนส่งคลิปกันเข้ามาตอนต้นคลิปที่เปิดให้ดูนั่นแหละนะแล้วก็จะรวบรวมเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับเพื่อเป็นเกียรติให้กับราชาสตั๊ดเถินหาวของเราในคลิปต่อๆไปนะครับอย่าลืมนะฮะใครมี Denis Law ร่างไหนก็ตามในเกมนะครับเข้าไปเล่นเขาดูนะครับเอาร่างเก่าๆก็ได้ไปทำประตูสวยๆนะครับผมอัดคลิปไว้นะครับมีท่าดีใจสวยๆให้เห็นการ์ดนะครับแล้วก็ส่งคลิปมาอัปโหลดตามลิงก์ใต้คลิปนะครับแล้วก็เขียนข้อความโดนใจนะครับเพื่อส่งปู่ลอนะครับผมสู่สุคติไปแล้วก็เดี๋ยวเรามารวบรวมเป็นคลิปกันดีไหมเอออย่าลืมนะฮะใครมี Denis Law ก็เข้าไปเล่นแล้วก็อัดคลิปไว้นะครับส่งมาที่ใต้คลิปเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้นะครับโอเคนะครับก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งถ้ามีกิจกรรมแจกหรือไม่แจกยังไงถ้ามีอะไรชัดเจนเดี๋ยวเดี๋ยวมาทำคลิปบอกอีกทีหนึ่งนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 บอมสกี้รีวิวครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับราชาสตั๊ดเทิร์นหาว